สดชื่นใจ ลมแรงๆ ที่พัดจนทำกิ่งไม้นั้นปลิวสวัยลมสบายใบไม้ชวนกันเต้นระบำดูปูดำในป่าชายเลนสุขใจขนาดนี้แล้วฉันจะทำร้ายป่า
สองฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นป่าโกงกางนะครับแล้วแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่นะครับและยังคงดำรงไว้ซึ่งวิถีชีวิตชุมชนอยู่นะครับ
ฉันจะไม่ทำร้ายเพื่อนที่ดีของฉัน
คลองเขาแดงตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด
ต้นไม้ที่โตมาด้วยกัน
อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติประมาณหนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
มีลมหายใจ เดียวกัน คือเพื่อนกัน
กิจกรรมที่นักท่องเที่ยวนิยมได้แก่การล่องเรือ
คือบ้านหลังใหญ่
โดยเช่าเรือจากบ้านเขาแดง ลงเรือที่ท่าน้ำหน้าวัดเขาแดง ล่องไปตามลำคลองประมาณ
ลมเย็นๆ
สามถึงสี่กิโลเมตร
ที่พัดจนทำให้ผมฉันปลิวสวัย
ใช้เวลาเดินทางไปกลับ ประมาณ หนึ่งชั่วโมง ในระหว่างล่องคลองชมวิวทิวทัศน์ป่าชายเลน
เย็นสบาย สด
จะเห็นนกนานาชนิดด้วยครับ
ใจ ลมแรงๆ ที่พัดจนทำกิ่งไม้นั้นปลิวสวัยลมสบายใบไม้ชวนกันเต้นระบำ
นี่นะครับสำหรับใครที่มาล่องคลองเขาแดงนะครับที่นี่นะครับมีจระเข้ด้วยนะครับตื่นเต้นมากๆเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในน้ำนะครับนี่ครับถ้าสังเกตดีๆนี่
ดูผู้ดำในป่าชาย ใจขนาด แล้วฉันจะท
อยู่ บนเขาเลยนะครับผมต้องใช้จินตนาการด้วยนะครับผมว่าเหมือนมากๆเลยนะครับเหมือนจระเข้กำลังปีนเขาอยู่เลยนะครับ
ำที่เป็นบ้านของฉัน
และสำหรับที่คลองเขาแดงนี่นะครับโอ้โหได้สัมผัสกับธรรมชาติที่แบบว่าที่อื่นนะครับอาจจะยังหาไม่ได้หรือว่าไม่มีแล้วนะครับที่นี่นะครับก็จะมีค่างแว่นนะครับนี่ครับโอ้โหจำนวนหลายตัวมากเลยนะครับนี่กระโดดกันใหญ่เลยนะครับผมที่นี่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับที่นี่ก็ยังมีค่างแว่นอยู่ให้เราได้เห็นกันอยู่นะครับ เยอะมากๆครับที่นี่โอ้โหปีนใหญ่เลยครับ และนี่แหละครับก็คือที่มาของเขาแดงนะครับก็คือลักษณะเขานี้นะครับนี่ก็คือเรียกว่าเขาแดงนะครับเพราะว่าเขาก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีสีแดงด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ล่องเรือมาถึงบริเวณชุมชนประมงแล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับเราก็สามารถที่จะสัมผัสกับวิถีชีวิตชุมชนประมงได้เลยนะครับ สังเกตดูนะครับก็จะมีบ้านเรือนนะครับ แล้วก็เรือประมงเยอะมากๆเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็นั่งเรือมาถึงบริเวณปากอ่าวไทยแล้วครับผม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่อีกครอบครัวหนึ่งนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ วันนี้ได้มาล่องคลองเขาแดงรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ได้ได้ได้ความรู้ได้เห็นธรรมชาตินะครับที่เกิดจาก
ครับผม
จริงๆอ่ะคือการการดูแลที่ดีนะครับ
อืมครับผม
แล้วก็ได้ได้ได้ลักษณะไง ได้ความสนุกสนานนะครับ
ครับผม
และสิ่งบางอย่างที่ที่ว่าเราไม่ไม่น่าไม่คิดว่าจะมี
อืม
ก็ให้ได้เห็นชัดนะครับ
ครับผม
ก็ส่วนส่วนคุณแม่ก็รู้สึกว่าเด็กๆได้เอ่อมีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีสังคมใหม่ๆที่กว้างกว่าสังคมครอบครัวมากขึ้นค่ะ
ก็ได้เพื่อนใหม่ครับผม <laughs> ก็รู้จักคนใหม่ๆสังคมกว้างขึ้นครับก็สำหรับผมนะครับก็อยากจะให้เชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวกันที่นี่นะครับเขาสามร้อยยอดนะครับเพราะว่าเอ่อในสมัยนี้เนี่ยคนเราอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับผมก็อยากให้มาเที่ยวกันจะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติจะได้รู้ว่าเมืองไทยเนี่ยก็มีอะไรดีเหมือนกันนะครับผม
เมืองไทย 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 เมืองไทยเมืองยิ้ม
เมืองไทยเหล่านี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว อยู่ดีกินดี
ก่อนกลับกรุงเทพนะครับก็แวะมาไหว้หลวงพ่อทวดที่วัดห้วยมงคลนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยครับ
วัดห้วยมงคลเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก แต่เดิมใช้ชื่อว่าวัดห้วยคด ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านห้วยคด ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานนามใหม่จากห้วยคด เป็นห้วยมงคล ซึ่งปัจจุบันใช้เป็นทั้งชื่อหมู่บ้าน วัด โรงเรียน และโครงการต่างๆ อีกมากมาย ต่อมาพระอาจารย์ไพโรจน์ ประภัสโล เจ้าอาวาสวัดห้วยมงคลองค์ปัจจุบัน ซึ่งเป็นพระนักพัฒนาที่มีศีลจารวัตรที่ดีงาม เป็นที่เคารพของคนในชุมชนบ้านห้วยมงคล และพลเอกวิเศษ คงอุทัยกุล รองสมุหราชองครักษ์ ได้มีดำริที่จะสร้างหลวงพ่อทวด องค์ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ รวมทั้งเผยแพร่และสืบทอดพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังให้เป็นที่เคารพสักการะบูชา และเป็นที่พึ่งทางใจของเหล่าพุทธศาสนิกชน โดยการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร เททองหล่อองค์หลวงพ่อทวด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และพระราชทานพระราชานุญาตให้คณะกรรมการจัดสร้างอัญเชิญพระนามาภิไธยย่อ สก ประดิษฐานที่หน้าองค์รูปหล่อองค์หลวงพ่อทวด บัดนี้รูปหล่อหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งหล่อด้วยโลหะผสม หน้าตักกว้าง เก้า เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร สูง สิบเอ็ด เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร บนฐานสูง สาม ชั้น ชั้นล่างกว้าง เจ็ดสิบ เมตร ยาว เจ็ดสิบ เมตร ได้จัดสร้างเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะให้พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศได้เดินทางมานมัสการ กราบไหว้เคารพสักการะ ด้วยเส้นทางที่สะดวกต่อการคมนาคมครับ
เมืองไทย เมืองไทย
ระหว่างเส้นทางกลับกรุงเทพนะครับก็จะผ่านจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งที่นี่นะครับก็จะมีร้านขายของฝากมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราแวะซื้อของฝากกันก่อนครับ
เมืองไทย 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 เมืองไทยเมืองยิ้ม
เมืองไทยเหล่านี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว อยู่ดีกินดี เมืองทองของเรา เรารักเมืองไทย ไปเที่ยวกันดีกว่าดูธรรมชาติ
และนี่ก็คือเรื่องราวการท่องเที่ยวของผมในวันนี้นะครับกลับมาพบกับรายการเมืองไทยยิ้มได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับกับเรื่องราวดีๆกับสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
เมืองไทย เมืองไทยเมืองยิ้ม เมืองไทยเมืองยิ้ม เมืองไทยเมืองยิ้ม